คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญมารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาที่บ้านพ่อจ้ำค่ะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางนะคะงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าพ่อจ้ำนะคะ เพิ่นจะ มีตัวเลขตัวใดมาเป็นแนวทางให้นะคะ
เอาเปิด
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับแอดั
ะ
บ
มิน
สวัสดีค่ะ
ในทีมคณะใหญ่เนาะ พ่อจ้ำประจำชื่อบ่ได้จักหลายมัน <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันที่7เนาะ
ขนาด
เพิ่นก็มีผู้มาร่วมทำบุญนำคือพศ
ครับคุณศรีวลีวไลศรีครับเพิ่นฝากเงินมาร่วมสร้างกำแพงกับพ่อจ้ำครับก็
ครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณศรีวลีนะครับ เด้อครับ
บัดนี้ก็มีผู้หนึงมาอีกที่มื้อเช้านี่มาจากระยองเพิ่นมาร่วมทำบุญ
โอ้ครับ
ทำกำแพงนี่ล่ะ200 บาท เพิ่นเคยมากินมาทานนำอยู่
คุณองค์อาจ
เออ
จัน
จันทิเทศ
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 อ๋อ
เพิ่นเคยมาร่วมทำบุญแต่ว่าเพิ่นบ่ถือเลขเพิ่นก็คือทำบุญลูกเดียวเพิ่นว่าซั่น
โอ้เพิ่นทำบุญ
ค่ะ
เพิ่นฝาก
ตลอดเนาะ
อ๋ออนุโมทนาสาธุ
มา
ครับอนุโมทนาบุญเด้อครับสำหรับ
น้ำสายบุญทุกท่าน
ก็
คุณ องค์อาจบ่ครับ
คุณดงอาจ
จันทีเทศครับก็ขออนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งครับสาธุสาธุ
จันทิเทศ อันนี้ ก็พศได้อ่านชื่อเพิ่นแล้วเนาะ
ครับผม
เอาอัน เอาส่งพศไปอัน สร้างน้ำประจำอีกแค่200
อันนี้ก็เป็นสพโศกนวลพระรวยกับสมทบร่วมครับ
ธุ ครับครับครับ ครับคือมื้อแลงนี่สร้างก็สิมาเอาเงิน เพราะว่าเราก็สร้างไปเรื่อยๆเนาะ ปกติมันก็จอดแล้วแต่ว่ามันก็บ่ทันสำเร็จคือว่าบ่ทันได้สร้าง
สำเร็จในแนว
แต่ว่า เฮ็ดจอดแล้วจอดพอดีจอดมื้อนี้ล่ะ สร้างมื้อแลงสร้างก็สิมาเอาเพราะว่ามันนั่นก็เฮ็ดขั้นตอนมาเรื่อยๆจังซี่นะ บัดนี้เรื่องเว้าเรื่องความฝันเนาะ
ครับ
จ้า
เรื่องความ
ได้ข่าวว่าฝันดีแล้วเนาะพ่อจำ
คือเมื่อคืนนี่ฝันเห็นพระสามองค์
อืม
บัดนี้ก็เลยถามเพิ่นเอาอันแม่นหยังเลยว่าซั่นเก็บเห็ดมาให้ว่าซั่น
อืม
เห็ดเต็มกระตาพุ่นน่ะเพิ่นเก็บมาน่ะ
โอ้
แม่นี่บ่เห็น
เห็ดเต็มกระตา
ฝันเห็นพระสามรูป
สามองค์
พระสามรูปแต่ว่าพระสามรูปเก็บเห็ดมาให้พ่อจำ
เก็บเห็ดมาให้แล้วเต็มกระตาหมู่พวก
อืม
บัดนี้ก็เลยนั่งอยู่ บัดนี้เลี้ยวไปมีอีกเห็ดอากลากอยู่บัดเก็บเจ้าของเก็บเอาอีกที่บัดนี้
โอ้ยฝันดีตัวนี้ไม่มีแต่ใดกับใด
ไปจังว่านี่แหละมันสิเป็นจังไดซั่นนี่
พระนี่เป็นหยังเนาะพระนี่เนาะ
แต่ว่าเบิ่งอยู่ในหันมันนั่น มีแปดมีห้าเบิ่งในความตำรานี่
โอ้ในตำราโอ้พ่อจ้ำเบิ่งตำรามีแปดมี
ค่ะ
มีแปดมีห้ามี
ห้าเนาะ
พระ
สองไปจังซี่ล่ะ
พระกับแปดเฮ็ดกับห้าแล้วถ้าสิตีเนาะพ่อเนาะ
ก็จังว่านี่แหละมันสิตีเบิ่งซั่นบ่
285บ่เอาใส่สามตัวให้มันไปตัดเอานะ
ค่ะ
มีห้ามีหกแล้วล่ะมันเป็นห้าเป็นหกได้เนาะเฮ็ดเนาะ
แต่ว่าฝันเห็นยามาบอกแต่หลายมื้อแล้วก็มันจักสิแม่นบ่แม่นเนาะเพราะ
ครับครับ
ค่ะ
ว่างวดว่าหั่นมันบ่เข้าทั้งสามตัวยาน่ะ
ครับ
มันไปเข้าสองตัวเลขท้ายเลขหน้าเลขหลัง มันก็บ่ได้คือเก่า
อืม ครับ
มันเข้าแต่อันเลขอีหยังบ่
มันเข้าบ่เต็มติ
เข้าบ่เต็มสามตัว อันยามาบอกแต่หลายมื้อแล้วบอกว่า36เด้อว่าซั่น
โอ้นั่น
อืม ฝันจะตรงงวดนี้นี่เนาะพ่อ
ฝันว่าหาได้หาหกมื้อแล้วล่ะตอนแต่ตอนงวดพุ่นล่ะ
มาหกมื้อก็ต้องงวดพอดี
ตองงวด
ตอนงวด
ตัวนั้น <laughs> เพราะ
ตองงวด
จังว่าไปจมอยู่น้ำสางให้เราอยู่คันบอกบ่แม่นอย่ามาบอกเด้อว่าซั่นดอก
ว่ามื้อนี้วันที่ <laughs>
บ่ได้กินอีหยังเลยเจ้าว่าซั่นมักไม้ก็บ่ได้กินคันเจ้าบอกบ่แม่นว่าซั่นมื้อรุ่งมาเพิ่นเลยมาฝันจังซี่นะ
โอ
อืม้
โอ้พอจำไปจมปากจมคอวันน่ะไป
จมอยู่น้ำบ่อนน่ะจมให้ย่านล่ะ
ครับ
เจ้าสิบ่ได้กินหยังเด้อว่าซั่นแหล้ว เราก็เลยมาบอก36เด้อว่าซั่น
อืม
จักมันสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ครับ
หาลางเที่ยเราก็บอกถูกหาลางเที่ยก็บอกบ่ถูกย่าน
เอาไอ้แนวนี้มันก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะเพิ่นก็บอกมาเฮาก็เว้าไปเนาะเว้าไปตามเพิ่นเว้าให้ฟังน่ะเนาะ
ก็ยังว่านี่ล่ะ เฮาก็ตามความฝันแต่ว่าตามความฝันเมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่ ฝันว่าเพิ่นเอาเห็ดมาให้พระสามองค์
ก็ฝัน ฝันดีฝันดีกันฝันจังซี่ฝันมีแต่ได้กับได้นี่แนวนี้
พระสามองค์เอาเห็ด
ครับพระนี่
มีแต่เห็ดละโงกว่าซั่นมึงเนาะ
โอ้พอจำไปเบิ่งตำราฝันแล้วมีห้ามีแปดติมีสองติ
คันนั่นก็ คือหาวิ่งหาเราก็ได้จังซี่นะ คิด
อืม
เออ
ว่านะ
วิ่งหาวิ่งหกไปสิแล้วเนาะเพราะมันเฮ็ดเนาะ
แม่น เห็ดมันเป็นห้าเป็นหก
เฮ็ดห้าเฮ็ดหก อันนี้ฝันเป็นให้มาตีเอาเนาะพ่อ
มันฝันเป็นเห็ดเพิ่นเก็บไว้ให้แล้วเตรียมกระตาสวดหมู่คู่พุ่นละ
ค่ะ วันนี้ฝันแต่ตองวดนั้นเพิ่นยามาบอกเป็นตัว
ย่ามาบอก36
36เนาะจ้ะ
บอกเป็นตัวตัวเดียวเลย36
36บอกเพิ่นเราบอกตัวเดียวเท่านั้นคือบอกหลายตัวก็บ่มักจังซี่นะบอกเรา
อืมโอ้บอกตัวเดียวก็มันก็
ฝันต่องวด
ฝันตองวด
เข้าท่าแล้วเนาะต่องวดนี่
ก็ยังว่านั่นล่ะเราบอกตัวเดียวเท่านั้น
ฝันต่องวดได้36ติค่ะพ่อ
ได้ 36
36เน้นๆตัวเดียวเลย
แต่ว่ามาฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นพระ
ค่ะ
เพิ่นมาเก็บเห็ดไว้ นั่งอยู่ว่าซั่นเอ้าหมู่เจ้ามาหยังล่ะว่าซั่น ในความฝันเนาะ เก็บเห็ดมาให้ว่าซั่นเพิ่นว่าเต็มกระตาหมู่คู่อยู่ บ้านก็เลยเลี้ยวไปบัดนี้เอ้าจุ่มนี้คือบ่เอาว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเก็บเอารถเจ้าว่าซั่นไปเก็บมาใส่กันอีกว่าซั่น
อื ม
อืมฝันดีฝันดีพ่อ
ฝันดี
งวดนี้นี่ได้แน่ๆเข้าแน่ๆเลย
ฝันว่าเก็บเอาเลย
เก็บเอาเก็บเอาเนาะ
พ่อก็
บ่แม่น
เลย
เลขยามาบอกเขาแล้วบ่เนาะ
จักเหลียวก็บ่ฮู้คือกันเนาะเฮาก็บ่
<laughs> เพราะว่าฝันก่อน
ก่อนเนาะ
ต่องวดแล้วเนาะยาเนาะ
ย่า ฝันว่าย่ามาบอกก่อนเมื่อคืนค่อยมาฝันเห็นพระ เพิ่นเก็บเห็ดมาให้
ค่ะ
แต่ฝันเห็นพระนี่ไปเบิ่งตำราแล้วมีสองมีแปดมีห้าที่พระจำ
เบิ่งตำรามัน แม่นมันสิมีห้า มี5มี2มี8นี่ล่ะ
มีห้ามีสองมีแปด
แต่คันเฮาบ่อยาก
825รถ
บ่อยากอันนี้หลายโตเนาะ
ให้
ก็แสดงว่าเลขยาเลขยานี่เข้าแล้ว
เพราะหกก็มีอยู่แล้วอยู่หั่นเนาะ
จักแล้ว
คันบ่อยากแปลหลายโต
เอาพันสั้นก็เอาเลขสามตัว825 852 เนาะพ่อ
เออเออสั่งก็ได้
แล้วแต่สิตีเอาเนาะ
เพราะว่า52นี่ก็มาแห้ง
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ในตำรามีตัวใดครับพ่อ
มันจะมี8มี5มี2
โอ้ยเอาสามโตเลยเหรอคะ
มี8มี5มี2กับ3ตัวพอดี
ให้เพิ่นไปตัดเอาพี่น้องห้าบางที่เพิ่น
ว่ามันมีโชคเนาะค่ะ
เพิ่นมีโชคเพิ่นไปตัดก็ถือก็ดอก
852นี่ให้เพิ่นไปตัดได้ทั้งสามโตทั้งสองโตตอนนี้พ่อ
852
ตัดเอาตัดเอาเนาะ
จ้า
ค่ะ
ตัดเอาตัดเรียนเอา
เอาตัดให้ FC เพิ่นลองเบิ่งก่อน
แต่ว่า5นี่พอจำมักอยู่ดอก5กับ6นี่พอจำมัก
จำมาเป็นส่วนตัวแล้วหา
52
36นี่ก็ว่ายามาบอก
ค่ะ
มาบอก เพราะว่าไปจมให้เรานะ เจ้าบ่ได้กินหยังดอกคันเจ้าบอกเลขบ่ถูก
จมให้เสียยาม คันจมย่ำใดก็ให้ย่ำนั่นนี่ละยาก็ได้
ถ้าไปจมเราได้รถบ่พอจำ
คันบ่จมบ่ได้ก็
นี่ละ
เพิ่นมักให้คนจมให้
โอ้เว้าแล้วก็
นี่งาม
บ่หลายหางนี่นี่เลขงามบัดนี้
เอาไม่นี่ไปใส่
เราสิมาอยู่ดอก
เลขแม่นี่เลขตัวเดียวนี่ได้หรือไปเนาะแม่นี่
พอจำมักพิเศษคือมักเลขหาเป็นวิ่งหาเนาะพ่อเนาะ
คือมักหานี่ล่ะ
เอาเป็นวิ่งหา
ถ้าจับคู่แล้วพ่อมักตัวใดจ้ะ
ก็คิดว่า58ไปจังนั้นบ่คือจังได๋
เอาเลขมากในใจพ่อ
885ละก็โอเคแล้ว
58เนาะพ่อเนาะ
มักไปจังซั่นล่ะแต่ว่าพ่อจำบ่ซื้อดอก
นั่นแหละให้พ่อจำเพิ่นถือให้แน่
เอา
ตรวจเด้อพ่อจำ
เอา
ถือไว้ตรงๆนะครับเดี๋ยวสิปรับเอาดอก
เห็นบ่ อันนี้ก็คือเลขความฝันเนาะ
ครับ
ฝันว่ายามาบอกนี่ล่ะ36แล้วเมื่อคืนมาเพิ่นฝันว่าพระสามองค์เก็บเห็ดมาให้ พระสามองค์เก็บเห็ดมาให้เต็มกระตาพุ่นมีแต่เห็ดละโงก บัดเพิ่นเก็บมาให้แล้วเพิ่นก็เลยบอกเก็บเอาอีกเลี้ยวไปมันอยู่ทางข้างเต็มอยู่ว่าซั่นเห็ดน่ะ
ค่ะ
ก็เลยเก็บเอาอีก
เอาพ่อขีดให้แน่พ่ออันเน้นตัวใดมักตัวใด
ว่าแนวตัวมักมันก็มักตัวนี้แหล้วกันตัวเขาตัวเจ้าของมักเนาะ
เออเอาพ่อเรามัก85เด้อถือว่าเป็นตัวเด่นเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็ตามความฝันเนาะ
ค่ะ
ตามความฝันก็มาได้ตัวมากพร้อมแล้วเนี่ย85ขีดเส้นใต้ให้พร้อม
ค่ะสามตัว852 กับ ตัดออกมากับ52 85 28พี่น้อง FC ก็ อยากกลับก็จะค่อยกลับเด้อ
งวดนี้มั่นใจอยู่ดอกพี่น้อง8558 5225นี่จัดหนักเลย
เพราะว่ามัน
นะครับ
ครับเลขมาเขาสุด
ฝันว่าเพิ่นเก็บเห็ดมาให้เนาะ
ครับ
ก็ฝันดีอยู่
ฝันขึ้นตองวดแล้วบ่พ่อจ้ำ
อันฝันแต่ตอนวันฝันว่าพญาบอก 36อันฝันเมื่อคืนนี่
ครับ เอาสามโอ้โอ้
สุดใหม่ๆนี่คือพระสามองค์เอาเห็ดมาให้เมื่อคืนนี่
อัน 852นี่เนาะคือฝันเมื่อคืนนี่เนาะพ่อ
แม่นคือฝันเมื่อคืนนี่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
36ตัวเดียวตัวนั้นนะ
ตัวเดียวท่านแล้วบอกตัวเดียว
โปรดนะครับ
ของยานี่ตัวเดียวมงโป่งเลย
ของงามีตัวเดียว
เลขงา36เลขตีจากฝันก็คือ852 52 28 85นะครับ
เฮาก็เฮ้ยผู้ใดสิตีไปได้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าฝันเห็นพระสามองค์
ฝันว่าอันพระเอาเฮ็ดมาให้สามกะตาที่พ่อ
บ่เอามาให้ตาเดียวแต่ว่ามันเต็มนะพระสามองค์
สามองค์
พระสามคนนะ
ค่ะ
พระสามองค์
เอ้า พระสามรูป
มันสิตีไปจังได
พระสามรูปให้ FC เพิ่นตีเอา
สามกับสามนี่หน่อยเพิ่นเตียวเลยพระยาม
ให้เพิ่นตีเอาเนาะ
ค่ะ จ้าให้เพิ่นตีเอาโลด
พระสามองค์เก็บเห็ดมาให้จังซี่นะ
จำล้นตาทั้ง
จนเต็มตามมือคู่ผู้นี้
จ้า
ตาบ่มันตาน้อยๆบาดนี้ก็เลยนั่งอยู่ บาดนี้ก็เลยเหลียวไปอุ้ยคือเอาบ่เบิดว่าซั่นล่ะปู่เลยอั่นผู้เพิ่นเป็นพระเนี่ยว่าเอ้าเจ้าเก็บเอาโลดว่าซั่นแล้วว่าไปเก็บมาเพิ่มกันอีกจังซี่นะ
ค่ะ
จักเฮาสิตีไว้จังได แต่ลูกแก้ให้ยายฟังแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
เอา ฟันดีแล้วล่ะจ้าพ่อ
ครับครับฟันดีฟันดี
ได้เฮ็ดหลายปานนั้น
ได้เฮ็ดเตรียมตาอยู่
ค่ะ
ขอบคุณพ่อจำหลายๆนะครับเด้อที่มาให้แนวทางนะครับงวดนี้คิดว่าคงจะมั่นใจเข้าหลายอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ครับ
2552นี่
เป็นเลข
8558 36อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้นะครับหรือจะเป็นบนก็ได้นะครับพี่น้องมักชอบก็เอาตามนี้นะครับเด้อเอาขอบคุณพ่อจำหลายๆครับพ่อจำครับ
คร
ขอบคุณค่
คัรับสวัสดี
บครับ
ะ
ผู้เพิ่นมา
ครับ
พ่อจ้ำค่ะ
ร่วมทำบุญเนาะก็คือพวกแอดมินพวกท่านนี่ล่ะก็ได้นำมาให้ก็
ค่ะพ่อเดี๋ยวค่ะขอแทรกหน้อยนึงค่ะคุณแม่หนูง่าย
ครับ
โอ้มีผู้ร่วมทำบุญนะครับ
คำเคนบ้งนะคะเป็นรวมทำบุญสร้างกำแพงน่อง200 บาทนะคะ
สาธุเนาะชื่อก็อ่านไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ร่วมทำบุญกำแพงก็จอดพอดีแล้วล่ะ แต่ว่ามื้อแลงเขาเจ้าสิมาเงินแต่ร่วมเฮ็ดกำแพงมาก็300,000กว่าอยู่
ครับ
แต่เพิ่นก็เงินพี่เงินน้องเฮานี่ล่ะ
จ้ะ
เฮ็ดผู้ละเล็กละน้อยมาร่วมทำบุญก็ได้ก็ พอจำก็เฮ็ดแล้วพอดีก็เบิดวาระอบต.พอดีเพราะว่าตอนเขามาขอมาสร้างนี่
อืม
จ้ะ
ครับ
ขอปู่เขามาสร้าง
ค่ะ
ยังแต่บ่ได้สาบคันเพิ่นให้โชคให้ลาภก็สิสาบต่อแม่นถึงว่าพอจำบ่ได้อยู่ในตำแหน่งหยังก็สั่งแต่ว่ามันก็เป็น อยู่ในตำแหน่งแบบว่าเพิ่นตั้งให้อยู่ทั้งวัดทั้งว่างสิล่ะ
จ้ะเป็นผู้ดูแล
ครับ
เป็น
เนาะค่ะ
ผู้ดูแลเป็นฝ่ายวัฒนธรรม
จ้ะ
หรือว่าเป็นกรรมการสถานศึกษาทางโรงเรียนเขาก็บ่ได้ถิ่มคือเก่าจังซี่นะเป็นบ่อยู่ในตำแหน่งอัน
จ้ะ
กินเงินเดือนอิหยังก็สร้างก็สิสร้างคือเก่าคันมันเรียกเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
ครับ
จ้า
นี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาพวกแอดมิน ทุกท่านหรือว่าที่เพิ่นมาร่วมทำบุญก็ขอให้ ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทำบุญก็คือได้บุญนั่นล่ะเนาะ
ครับ
คันเฮา บ่มีความเชื่อบ่มีศรัทธามันก็บ่ได้เพราะฉะนั้นก็ ให้ร่ำร่ำรวยๆให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาเพิ่นให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองต่อการงานต่อหน้าที่ให้เจริญเจริญเด้อให้มีสุขมีลาภสา
สาธ
สาธุ
ุ
เอาก็สิได้เขียน